นี่ก็คือหน้าหลังจากที่แต่งเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะ ระหว่างก่อนแต่งกับหลังแต่งเนาะแต่มีตัวช่วยที่ดีตัวหนึ่งนะคะ ที่จะมาแนะนำเนาะนี่ก็คือ Liv White Diamond DD Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ช่วยเรื่องคุมความมัน เรื่องรูขุมขนและที่สำคัญกันน้ำกันเหงื่อ Liv White Diamond Flawless Powder นะคะ ช่วยให้หน้าเนี่ยใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยังช่วยเรื่องรูขุมขนได้ดีมากขึ้น ยังมีเทคโนโลยี Diamond Light นะคะ ที่ทำให้แป้งเนี่ยเบาสบายไม่หนักหน้า แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปได้ที่ Liv White Diamond ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ได้เลยค่ะ